วันนี้จะพูดถึงคนเหนือโลก โดยทั่วๆไปคนเหนือโลกอาจจะคิดกันว่าเป็นคนที่มีอำนาจพิเศษ อย่างเช่น ซูเปอร์แมน สไปเดอร์แมน หรือแฟนตาสติกโฟร์ เหมือนในหนัง หรือคนจะคิดถึงว่าเป็นผู้มีอิทธิปาฏิหาริย์ อิทธิฤทธิ์ เหาะเหินเดินอากาศ หรือเสกสิ่งของโน่นนี่นั่นได้ แต่ในความเป็นจริงในศาสนาแล้ว คนเหนือโลกหมายถึงว่าเหนือโลกธรรม 8 อันประกอบด้วย ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา แล้วก็สุขทุกข์ มี 8 อย่าง 4 คู่ โดยโลกธรรม 8 นั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่ในโลกเป็นปกติอยู่แล้ว บางคนมีลาภยศสรรเสริญ บางคนมีเงินทองมากมาย บางคนมีเกียรติมีเกียรติยศชื่อเสียง บางคนมีความสุขมาก หรืออะไรทำนองนี้ ก็อยู่ภายใต้โลกธรรม 8 ทั้งสิ้น แล้วโลกธรรม 8 นี้ก็มีอยู่ทั่วๆไป ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน จะอยู่ในเมืองในชนบท หรือประเทศต่างๆ ในทั่วโลกนี้ก็จะล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้โลกธรรม 8 ทั้งสิ้น แต่ทีนี้ที่ว่าคนเหนือโลกคือเหนือโลกธรรม 8 นั้นเป็นอย่างไร ก็เป็นคนที่ไม่ยินดียินร้ายหรือปล่อยวางจากโลกธรรม 8 ที่มากระทบต่อใจตน อย่างเช่นมีคนมาชื่นชมยินดีกับเรา เมื่อเราแต่งงานหรือเราซื้อรถใหม่ หรือเรามีบ้านใหม่ มีลูก ผู้ที่อยู่ภายใต้โลกธรรม 8 นั้น ผู้นั้นก็จะมีจิตใจที่ฟู จิตใจที่เบิกบาน อย่างนี้เรียกว่าอยู่ภายใต้โลกธรรม 8 หรือเหล่าข้าราชการทหารตำรวจที่ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง มีลูกน้อง มีคนนับหน้าถือตา หรือผู้ว่าราชการจังหวัดที่มีลูกน้องมาก มีตำแหน่ง มีผู้ว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของคนมากมาย ก็จะมีความยินดีเมื่อได้เป็นตรงจุดนั้น จิตใจก็จะเบิกบาน จิตใจก็จะฟู อันนี้เป็นตัวอย่างที่จะเห็นว่า ท่านเหล่านั้นที่เป็นแบบนี้ก็จะอยู่ภายใต้โลกธรรม 8 อยู่ทั่วๆไป แต่ผู้ที่อยู่เหนือโลกธรรม 8 แล้วนั้นจะเป็นลักษณะที่ เมื่อมีคนมานินทา ว่าร้ายว่ากล่าวว่า เราทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำความเสียหายอย่างนั้นอย่างนี้หรือเป็นผู้ที่ ทำ ในสิ่งที่ไม่ดีในที่ลับและที่แจ้ง หรือมีผู้มา ชื่นชมยินดี ว่าเรา มีของใหม่มีตำแหน่งใหม่หรือมีอะไรใหม่ๆอย่างนี้แล้วจิตใจของผู้นั้นก็ยังสามารถ สงบนิ่งอยู่ได้ อย่างนี้เรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่เหนือโลกธรรม 8แต่การที่อยู่ เหนือโลกธรรม 8นั้นเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะละเอียด เพราะว่าอยู่เหนือในลักษณะเช่นนี้ไม่ได้ว่าเป็นการ นิ่งเฉยแบบอุเบกขาเมื่อมีโลกธรรม 8มากระทบ เพราะว่าการนิ่งเฉยแบบอุเบกขา ไม่ได้เป็นการพิจารณา แล้วปล่อยวางอย่างแท้จริงเมื่อมีโลกธรรม 8ที่ละเอียดหรือเป็นที่ถูกใจ ของเราก็จะ มีความยินดีร้ายในโลกธรรม 8นั้น ในที่สุดแต่ผู้ที่ผ่าน การพิจารณาจนเห็นว่าโลกธรรม 8เป็นสิ่งที่ธรรมดาของโลกแล้ว ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในโลกธรรม 8ผู้นั้นแหละจะเป็นผู้ที่ปล่อยวางโลกธรรม 8ได้อย่างแท้จริง โดยให้เราหัดสังเกต จิตใจของเรา ว่าเมื่อมีโลกธรรม 8อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างมากระทบจิตใจ อย่างเช่นว่า มีคนชื่นชมเรา มีทุกข์เกิดขึ้นมีสุขเกิดขึ้น จิตใจของเรานั้นยังกระเพื่อม หรือมีการเคลื่อนออกจากฐานของสติอยู่หรือไม่ หากยังมีอยู่แม้แต่น้อยมากหรือเบาบางมาก ก็ยังเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้โลกธรรม 8อยู่ดี แต่หาก เป็นผู้ที่ มีสิ่งเข้ามากระทบ แล้วไม่มีการ กระเพื่อมของใจ หรือว่า จิตใจ ไม่ได้เคลื่อนที่ออกจากฐานของสติ ผู้นั้นถือว่าเป็นผู้ที่อยู่ เหนือโลกธรรม 8ให้เราตรวจสอบจิตใจของตัวเองดู แล้วเราจะ พิจารณาอย่างไรได้บ้างเพื่อให้อยู่เหนือโลกธรรม 8นั้นๆ ก็จะ มีอยู่หลายส่วนพิจารณาได้หลายแบบ อย่างเช่นพิจารณาโลกธรรม 8โลกธรรมทั้ง 8หรือพิจารณา บางส่วนอย่างเช่นสุขทุกข์ หรือสรรเสริญนินทาหรือ คู่ไหนก็ได้หยิบมาเพื่อพิจารณาว่า สิ่งเหล่านั้นที่มีอยู่นั้น อย่างเช่น ข้าราชการ ตำรวจทหารครูบาอาจารย์ที่มียศมีตำแหน่ง ตอนที่เราเกิดมา เรามียศมีตำแหน่งนี้แล้วหรือไม่ เราได้เป็นนายพลนายพันหรือไม่ในวันที่เราเกิด แล้วถ้าหากวันนี้เราได้เป็น แล้วเราจะยินดียินร้ายกับมันได้อย่างไรในเมื่อเป็นตำแหน่งที่เขาแต่งตั้งเราขึ้นมา หลายคนอาจจะบอกว่าเพราะเรามีความสามารถเขาถึงแต่งตั้งเราขึ้นมา แล้วคนอื่นที่มีความสามารถมากกว่าเราก็ยังมี หรือใครเป็นคนตัดสินว่าเรามีความสามารถเพียงพอกับตำแหน่งนั้นๆ ผู้ที่ตัดสินก็จะเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้กิเลสอยู่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนั้นๆก็เป็นแค่หัวโขนหรือคำแต่งตั้งขึ้นมาแค่นั้นเอง หรือถ้าสมมติว่าเราได้มาแล้วแล้วเราทำผิดกฎของหน่วยงานนั้นๆจนโดนปลดจากยศตำแหน่ง แล้วเราจำเป็นต้องเสียใจกับยศตำแหน่งที่เขาตั้งขึ้นมาให้เราชั่วคราวหรือไม่ หรือในแง่ของลาภกับเสื่อมลาภ ในเมื่อของที่ทั้งหลายในโลกนี้อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นล่ะเมื่อเราได้ลาภก็ย่อมมีการเสื่อมลาภอยู่ดีในวันหนึ่ง ไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนหรือสั้นแค่ไหน เพราะฉะนั้นเราจะยึดติดกับการได้ละได้มาของลาภ ได้มาของเงินทอง หรือการเสื่อมไปของเงินทอง ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ มีประโยชน์อะไรที่จะต้องยึดว่ามันได้แล้วไม่เสีย ในเมื่อทุกอย่างอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ หรือสุขทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ก็อยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป ไม่สามารถยึดเป็นสรณะได้ เมื่อเราพิจารณาและเข้าจนถ่องแท้จนเข้าใจโลกธรรม 8 เหล่านี้แล้วก็จะคลายการยึดมั่นถือมั่นโลกธรรม 8 จนเบาบางและยึดคลายได้ยึดมั่นได้คลายการยึดมั่นได้ในที่สุด ตรงนี้แหละที่เรียกว่าเป็นผู้ที่เหนือโลกโดยแท้จริง